สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส special1 ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับพี่เจเลือกเกมเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับฟุตบอลลีกฟินแลนด์นะครับลาติรองจากฝูงจะเปิดบ้านเจอกับจิปโป้อันดับ 6 ลาติ 29 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 2 แพ้แค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดบุกชนะซาวปามา 2-1 กอนซาโลเปเรรากุนซือชาวโปรตุเกสเตรียมจัดหนักคืนนี้นะครับเกมรับนำโดยดาวิด ปากหลังชาวบราซิลนะครับด้านกลางอับดุลไลกองเต้ตัวฝรั่งเศส มาริโอปามีครับตัวกินีบิสซาวนะครับแล้วก็คู่หน้าดานิเอลเฮคิเนนกับออสโซคอสคิเนนนะครับในขณะที่จิปโป้อยู่อันดับ 6 มี 14 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 4 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคาพามา 3-1 นะครับมิโคฮาริไคเนนกุนซือครับมีออสการ์พีฮายาคุมเกมรับแล้วก็ตรงกลางมี 2 นักเตะญี่ปุ่นนะครับจุนโนสุเกะวัตานาเบะกับโยชิกิคิคุชิแล้วก็คู่หน้าเป็นปาซีฟอสแมนจับคู่กับลาซี่ฟอสนะครับเจอกันนัดแรกจิปโป้เปิดบ้านชนะ 3-1 ก่อนเกมเขามองลาติเป็นต่อลาติฤดูกาลนี้ลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับตามหลัง TPS แค่ 2 คะแนนครับแล้วฟอร์มช่วงหลังนี่ชนะมา 6 เกมติดดูแล้วเล่นในบ้านด้วยครับจิปโป้แม้ว่าจะดูเหนียวแน่นขึ้นมาในช่วงหลังแต่ว่าต้านไม่อยู่แน่ครับกระแสต่างประเทศไหลลาติด้วยครับพี่เห็นมองว่าลาติจะเปิดบ้านเบียดชนะแน่อย่างน้อย 1 ประตูนะครับลุ้นแชมป์ให้เชียร์ลาติเป็นกระแส special1 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ